เพื่อ เสริมสีสันขึ้นไปอีกพี่น้อง เป็นจังไดบัดนี้ เลียดพอยังพี่น้องบาดนี้มาบาดนี้ลุยกันพี่น้อง เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อกะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกพาพี่น้องมากินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มีแนวกินแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อลอยเลียดพี่น้องลอยเลียดลอยเลียดใส่ ลอยเลียดใส่บักเฟียงเด้อพี่น้องเด้อเอามาพี่เด้อจะว่าคือบ่มีหยังมีพี่ครับพี่ลอยอยู่พี่ครับ โอ้ยเห็นบ่เนาะพี่น้องอ้าวพี่น่ะเห็นบ่พี่น้อง เอาลุยพี่น้องเทให้เบิ่งได้พี่น้องเนาะลอยมาแต่บ้านเลยพี่น้องอ้าว พี่น้อง ป้าโถพี่น้อง เอาคือว่าลอยเลียดคือบ่มีเลียด คือใส่หลายอยู่พี่น้อง อ้าวบ่เป็นหยัง มามีอีกถุงหนึง เพื่อ เสริมสีสันขึ้นไปอีกพี่น้อง เป็นจังไดบัดนี้ เลียดพอยังพี่น้องบาดนี้มาบาดนี้ลุยกันพี่น้อง ลืมน้ำยาพี่น้องลืมน้ำยาบ่เป็นหยังบ่มีน้ำยาก็กินได้พี่น้องมาพี่น้องมา หาข้าวหาน้ำมากินกับบ่าวแดก ลอย ใส่พี่น้องใส่เอาลุยได้พี่น้องเด้อว่าผักเขาตามพื้นเนี่ยตามภาพได้พี่น้องบักพริกบักเขือโอ้เขือบ่มี นี่แหละครับบัก หมากหยังล่ะผักหยังล่ะพี่น้องเอาบ่ต้องบอกเพิ่นดอกบ่ต้องสาธยายเอา โอ้ยบ่อยากพลาดพี่น้องมาพี่น้องมา ก้อยใส่พี่น้อง ใส่เอ็นบักเฟียงมันเด้อพี่น้องเด้อใส่ใหญ่มันแหละพี่น้องใส่ใหญ่ๆ ยำบ่แหลกพี่น้องกลืนเลยดีกว่า จะว่ากันพี่น้องยำบ่แหลกดอก ห่อกันนะ ห่อใส่เมื่อน่ะ บ่าวแดกเฮ็ดตอนใหญ่เพิ่นพี่น้อง หยำบ่แหลกเด้อพี่น้องเด้อ กลืนเลย ก็บ่าวแดกเฮ็ดตอนใหญ่โพดละว่ามื้อนี้พี่น้อง นึกว่ามันสิกรอบนุ่มแหม มันผิดพลาดแล้ว บักพริกมา บ่กล้ากินสองสามหน่วยคือเพิ่นดอกพี่น้อง มันเผ็ดบักพริกนี่ ผักนางผู้นับอีเดือดครับ หอมดี ใบชะพลูบ่พี่น้อง ภาษาไทย พี่น้องเอ้ย ขมอำลำพี่น้อง บ่าวแดกใส่อันดี เพียบ่มีใส่ดีแทน บักพริกทำงานแล้วบัดนี้พี่น้อง ลมหนาวเลยเบิ่งเด้อ ลมวีวีอ่ะ พี่น้องเอ้ย คือเผ็ดแต่บัดนี้ บักพริกแม่ บักพริกเผ็ด บักพริกเผ็ด บักพริกบ่เผ็ดดอก คนเผ็ด บ่ได้แท้ พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่แท้ เอามันตักยากเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือซะเป็นหยังล่ะฮะ สุดยอด คักพี่น้องคัก โอ้ย รอยเลือดมันนี่แม่ แมงวันตัวนี้แม่ อย่านะ กินมึงเด้ พี่น้องเบิ่ง ตอนใหญ่โพด บ่าวแดกเทซอยตอนใหญ่โพดพี่น้อง ขนาดมีดยังฟันบ่เข้านะพี่น้องเนาะ บ่าวแดกก็เลยเอาเลย เอาโลด กินได้คือเก่าน่ะ ยำบ่แหลกเลยพี่น้อง ลึดเลย บอกเลยว่าลึดเอา กลืนเลย คัก ใส่บักเฟียงไหม เดี๋ยวโดนได้กินไหมพี่น้อง ตามคำร้องของเอฟซีเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย พี่น้องคักเนี่ย ใส่ทั้งซ้อนทั้งมือทั้งนั่นแหละพี่น้อง ใส่ทุกอย่างทุกแนวแหละ ตัวเดียวกันพี่น้อง โอ้ย ช้อนมันตัก จานมันตักไปพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แดงจึ่งขึ่ง โอ้ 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 ย่อย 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 โอ้ คัก สดเอาพี่น้อง ตอนสุดท้าย ท้ายสุด คักพี่น้อง แซ่บคัก โอ้ สุด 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 แดดบ้างเลยบ่เนี่ย ยำบ่แหลกเลยพี่น้อง กลืนเลย เบิดเกลี้ยงตับมื้อนี้ โอ้ คักคัก พอนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนครับ มื้ออื่นมื้อฮือจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บคัก โอ้ สุดยอด